ณดินแดนเบื้องล่างภายใต้พื้นพิภพ เมื่อท้าวศากยวงศ์ผู้ครองนครมานานกว่าห้าหมื่นปีสิ้นพระชนม์ลง และได้กำชับคำเตือนของพ่อตนให้กับลูกชายนามว่าไมยราพ เรื่องที่ให้ระวังทศกัณฐ์ไว้ สิ้นคำสั่งเสียท้าวศากยวงศ์ก็สิ้นใจ ทิ้งให้ไมยราพโอรสหนุ่มขึ้นครองราชย์สืบต่อ ไมยราพตระหนักดีว่า การจะครองเมืองบาดาลให้ยิ่งใหญ่และไร้ผู้ต่อกรจำต้องมีฤทธานุภาพที่เหนือกว่าใคร
ลำพังตัวเราหากไร้วิชา ย่อมไม่อาจข่มศัตรูให้เกรงขามได้
ไมยราพตัดสินใจเด็ดขาด แทรกกายผ่านชั้นดิน มุ่งหน้าสู่ป่าหิมพานต์เพื่อฝากตัวเป็นศิษย์พระฤาษีสุเมธผู้ทรงฌานแก่กล้า พระดาบสถ่ายทอดสรรพวิชาให้จนหมดสิ้น ทั้งมนต์สะกดทับ เป่ากล้องยา ล่องหนหายตัว และคงทนต่ออาวุธ แต่ทว่ายังมีวิชาลับสุดยอดที่พระอาจารย์กระซิบแนะ
เพียงฝีมือเจ้าที่มีอยู่ก็พอใช้ได้แล้ว แต่จะให้ดีที่สุด เจ้าต้องถอดดวงใจได้ หากทำได้แม้ใครฆ่าเจ้าก็จะไม่ตาย
คำว่าฆ่าไม่ตายดังก้องในโสตประสาท ไมยราพก้มกราบแทบเท้า
ข้าอยากเรียนวิชานี้เหลือเกิน ขอพระอาจารย์โปรดเมตตาเถิด
พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เริ่มขึ้น ณโคนต้นรังใหญ่ที่แสงตะวันไม่อาจส่องถึง กองไฟกูณถูกจุดขึ้นลุกโชน ไมยราพในชุดขาวนั่งสมาธิแน่วแน่ พระฤาษีร่ายมนต์สาดน้ำปลุกเสกต่อเนื่องยาวนานถึง สิบห้า วัน บรรยากาศรอบด้านมืดครึ้ม จนกระทั่งถึงวินาทีแห่งความสำเร็จ แมลงภู่ทองตัวหนึ่ง บินออกมาจากปากของไมยราพ มันบินวนเวียนไปทางขวาสามรอบ แล้วกลับมาเกาะที่ไมยราพ พระฤาษีจับแมลงภู่ทองนั้นไว้อย่างทนุถนอม แล้วยื่นให้
นี่คือดวงใจของเจ้า จงเอามันไปซ่อนไว้ที่เขาตรีกูฏ นับจากนี้ไป ต่อให้ถูกไฟกรดผลาญ เจ้าก็จักไม่ตาย
ไมยราพรับแมลงภู่ทองคำที่เป็นดวงใจของตนมาด้วยความปิติ ก่อนจะนำแมลงภู่ทองที่บรรจุดวงใจไปซ่อนไว้อย่างมิดชิดณยอดเขาตรีกูฏ บัดนี้พญายักษ์ผู้เป็นอมตะได้ถือกำเนิดแล้ว ตัดภาพมายังกรุงศรีอยุธยา นครมนุษย์ที่รุ่งเรืองถึงขีดสุด ภายใต้การปกครองของท้าวทศรถ แม้บ้านเมืองจะสงบสุข แต่ภายในพระทัยของกษัตริย์ผู้ชรา กลับร้อนรุ่มดังไฟสุม พระองค์มีทุกสิ่ง ยกเว้นสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด นั่นคือ รัชทายาท ท้าวทศรถเรียกประชุมสี่มหาฤาษีคู่แผ่นดินด้วยสีหน้าวิตกกังวล
ข้าชราลงทุกวัน หากสิ้นบุญไปไร้โอรสสืบวงตระกูล แผ่นดินคงลุกเป็นไฟ ขอพระคุณเจ้าช่วยทำพิธีขอลูกให้ข้าด้วยเถิด
เหล่าฤาษีปรึกษากันอย่างเคร่งเครียด ก่อนจะลงความเห็นว่าลำพังพวกตนอาจทำพิธีได้ไม่ขลังพอ จะได้โอรสที่ไม่เก่งกาจพอจะสู้กับเหล่ายักษ์ที่กำลังกำเริบเสิบสาน ต้องเชิญพระฤาษีกไลโกฏผู้เชี่ยวชาญพระเวทขั้นสูงจากเมืองโรมพัตตันมาเป็นประธานพิธีเท่านั้น เมื่อท้าวทศรถเสด็จไปพบพระฤาษีกไลโกฏท้าวทศรถได้กราบกรานอ้อนวอน
บัดนี้พวกยักษ์อวดดีนัก เที่ยวข่มเหงทั้งมนุษย์และเทวดา ข้าปรารถนาบุตรที่มีฤทธิ์มาปราบยุคเข็ญ
ฤาษีกไลโกฏเพ่งฌานอย่างรู้ชะตาโลก ผู้ที่จะมาเกิดเพื่อปราบยักษ์ยุคนี้ได้ ต้องเป็นพระนารายณ์อวตารเท่านั้น เพื่อการนี้เหล่าฤาษีทั้งห้าจึงเหาะข้ามขอบฟ้ามุ่งสู่ยอดเขาไกรลาศเข้าเฝ้าพระอิศวรจอมเทพผู้ยิ่งใหญ่ ท่ามกลางวิมานที่ลอยเด่นเหนือเมฆหมอกฤาษีกไลโกฏกราบทูลความจริงที่น่าตกใจ
โลกกำลังเข้าสู่กลียุค พวกยักษ์เหิมเกริมด้วยพรที่ได้รับ และศรวิเศษที่พระเป็นเจ้าทั้งสามประทานให้ เบียดเบียนเทวดาและมนุษย์ไม่เว้นวัน ท้าวทศรถคือความหวังเดียว แต่ไร้โอรส ขอพระองค์โปรดเชิญพระนารายณ์อวตารลงไปปราบยักษ์เถิด
พระอิศวรพยักพระพักตร์
จริงของท่าน ถึงเวลาอันเหมาะสมแล้ว
พระองค์บัญชาให้พระอินทร์ไปเชิญพระนารายณ์ที่เกษียณสมุทรทันที ณ เกษียณสาคร ทะเลน้ำนมสีขาวนวล พระนารายณ์บรรทมสินอยู่บนบัลลังก์พญาอนันตนาคราช โดยมีพระลักษมีคอยปรนนิบัติ เสียงสังของพระอินทร์ปลุกให้มหาเทพตื่นจากภวังค์ เมื่อทราบความประสงค์ของพระอิศวร พระนารายณ์นิ่งคิด ศัตรูครั้งนี้คือทศกัณฐ์และวงศาที่มีฤทธิเดชเหลือคณา ลำพังพระองค์เดียวอาจจะยากลำบาก จึงหันไปตรัสกับพระลักษมีและบัลลังก์นาคว่า
ศึกครั้งนี้หนักหนานัก พี่ขอเชิญเจ้าผู้เป็นยอดดวงใจ และพญาอนันตนาคราช ลงไปช่วยกันปราบยุคเข็ญเถิด
ขบวนทัพของพระนารายณ์เสด็จมาถึงเขาไกรลาศ พระอิศวรประทานพรและวางแผนยุทธศาสตร์แห่งสวรรค์ พระนารายณ์ไปเกิดเป็นพระรามโอรสของท้าวทศรถ จักไปเกิดเป็นพระพรต พญาอนันตนาคราชและสังไปเกิดเป็นพระลักษณ์ กทาไปเกิดเป็นพระสัตตรุษ พระลักษมีไปเกิดเป็นนางสีดาในนครลงกา เป็นลูกสาวทศกัณฐ์ ไม่เพียงเท่านั้น เหล่าเทวดาทั่วฟ้าต่างพากันขันอาสา
พวกข้าพระบาทขอตามเสด็จลงไป เป็นทหารวานรช่วยรบ
พระราหูเป็นนินปานัน พระอังคารเป็นวิสันตราวี และเทพองค์อื่นต่างจับจองบทบาทในกองทัพลิงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ณกรุงศรีอยุธยาฤาษีกไลโกฏและฤาษีทั้งสี่เริ่มร่ายพระเวทกระหึ่มก้องต่อเนื่องถึงสามวันสามคืน จนกระทั่งเกิดปรากฏการณ์อัศจรรย์พื้นดินสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น กองไฟกลางพิธีลุกโชนสว่างจ้า ควันศักดิ์สิทธิ์พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ทันใดนั้น อสูรตนหนึ่งผุดขึ้นมาจากกองไฟ บนศีรษะทูลถาดทองคำบรรจุข้าวทิพย์สี่ก้อน กลิ่นหอมของข้าวทิพย์นั้นรุนแรงและเย้ายวน ส่งกลิ่นหอมไปไกลข้ามมหาสมุทรจนถึงกรุงลงกา ณกรุงลงกา นางมณโฑมเหสีของทศกัณฐ์ได้กลิ่นหอมนั้นถึงกับทนไม่ไหว จึงเอ่ยขึ้นว่า
ท่านพี่ หากน้องไม่ได้กินอาหารกลิ่นหอมนี้ น้องคงต้องขาดใจตายเป็นแน่
ทศกัณฐ์ผู้รักเมียยิ่งชีพ สั่งการให้นางกากนาสูรญาติผู้น้องที่มีร่างเป็นกาไปขโมยมาให้ได้ นางกากนาสูรแปลงกายเป็นอีกายักษ์ บินฝ่าเมฆลมกรดมุ่งสู่อยุธยา ทันทีที่เห็นโรงพิธี นางไม่รอช้า พุ่งดิ่งลงมาจากฟ้าราวกับอุกกาบาต โรงพิธีพังระเนระนาดเหล่าฤาษีแตกตื่นโกลาหล ท่ามกลางฝุ่นควัน นางกากะนาสูรโฉบลงไปที่ถาดข้าวทิพย์เฉียวเอาข้าวไปได้ครึ่งก้อน แล้วบินหนีกลับลงกาทันที ซึ่งนี่เป็นแผนที่พระอิศวรทรงวางเอาไว้ตั้งแต่แรก เพื่อให้ข้าวทิพย์หนึ่งก้อนที่ถูกชิงไปกำเนิดเป็นนางสีดา ทศกัณฐ์รับข้าวทิพย์ครึ่งก้อนนั้นมาด้วยความยินดี ส่งให้นางมณโฑยอดดวงใจ ทันทีที่กลืนลงคอ ผิวพรรณนางก็ผุดผ่อง รัศมีเปล่งประกาย โดยหารู้ไม่ว่า นั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะ เพราะพระลักษมีได้จุติลงมาในครรภ์ของนางแล้ว ฝ่ายท้าวทศรถแม้จะเสียข้าวไปส่วนหนึ่ง แต่ก็ยังเหลืออีกสามก้อนครึ่ง ท่านแบ่งปันให้มเหสีทั้งสาม นางเกาสุริยาเสวยหนึ่งก้อน นางไกยเกสีเสวยหนึ่งก้อน นางสมุทรเทวีเสวยหนึ่งก้อนครึ่ง ทันทีที่เหล่ามเหสีเสวยข้าวทิพย์สามโลกก็สะเทือนเลื่อนลั่น พระนารายณ์และศาสตราวุธคู่กายได้ลงมาจุติแล้ว